สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิปทั่วๆไปเนาะเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะ หัวข้อวันนี้ก็คืออ่าการเปิดบ่อนคาสิโน ในประเทศไทยเราเนี่ยจะส่งผลอย่างไรเนาะเรามาดูกันแบบกลางๆนะว่ามันมีผลดีผลเสียผลกระทบ จะเป็นอย่างไรนะ จริงๆถ้าตามติดตามข่าวสารนะตอนนี้ก็เริ่มมีคนออกมาชุมนุมประท้วงที่จะไม่เห็นด้วย จริงๆแม่บอกว่าคาสิโนมันก็เป็นเรื่องของการพนันส่วนหนึ่งนะ <coughs> การเปิดบ่อนมันก็ต้องดูคนในประเทศด้วยเนาะว่าว่า พร้อมที่จะมีลักษณะบ่อนแบบนี้ไหมด้วยมันเป็นเรื่องของ ความละโมบการกระตุ้นกิเลสของคนนะแล้ว ต้องดูว่าประเทศนั้นๆระดับการศึกษาภูมิปัญญาเป็นยังไงด้วยเนาะควรที่จะเปิดหรือไม่เปิด แต่ถ้าติดตามข่าวดูก็จะเห็นว่าแม้แต่ท่าน สีจิ้นผิงก็ได้เตือนเตือนไว้นะว่าเอ้ยการเปิดบ่อนนะสุดท้ายมันจะนำมาซึ่งผลเสียหรือผลเสียหายอย่างไรบ้าง ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำ เขาตัดสินใจและคนในประเทศจะเห็นว่าเป็นอย่างไรเนาะ ทีนี้เรามาดูตามหน้าไพ่บ้างดีกว่าว่าเอหน้าไพ่เนี่ยจะสื่อสื่อออกมาในรูปแบบไหนนะ ถามว่าแม่หมอมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปิดบ่อน คือ คือ แม่หมอเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมเนาะในเรื่องของการพนันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรตรงนั้นอยู่แล้วไม่ได้ไปสนใจอยู่แล้วนะ ก็เกรงว่ามันอาจจะ เพิ่มกิเลสของคนแล้วอาจจะก่อเกิดปัญหา อาชญากรรมก็ดีการ การที่คนแบบแล้วเขาเปิดแค่เขาเปิดให้เล่นเล่นได้ แต่วันนั้นดูดูข่าวเหมือนว่าคนทั่วไปก็น่าจะเล่นได้ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหต้องกี่ร้อยล้านขึ้นไปถึงจะเข้าไปเล่นได้ใช่ไหมนั่นอาจจะส่งผลกระทบหนักเข้าไปอีกได้เนาะ แต่ แต่นั่นคือความคิดส่วนตัวความคิดส่วนตัว ซึ่งอาจจะถูกใจหลายๆคนและอาจจะไม่ได้ตรงจริตกับหลายๆคนเราก็ไม่ว่ากันนะ มาดูกันดีกว่าหน้าไพ่จะว่ายังไงบ้าง การเปิดการเกิดการเปิดบ่อนคาสิโนหรือพยายามที่จะผลักดันบ่อนคาสิโนเนี่ยให้มันถูกกฎหมายเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างและถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรนะ หนึ่งเหรียญ อ่า Knight of Cup Page of Cup The Magician <coughs> The Strength <coughs> และดูหน้าไพ่มันจะดีดีนะ เออ King of Wands The Temperance เก้าเหรียญ อ่า <laughs> True Love สิบถ้วย อ่า คุณดูก่อนนะว่าหน้าไพ่ตรงเนี้ย เงินมันก็ดีนะ แม่บอกว่าเงินมันสะพัดดีนะ แต่มันสะพัด อยู่ที่ อยู่ที่กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมองออกเนาะ อยู่ในระดับที่ ที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงในทุน คนที่มียศศักดิ์สูงสูง คนที่มีสถานะการเงินที่มันมั่นคงอยู่แล้วนะคะ พูดง่ายๆว่า เฮ้ย รายได้เป็นกอบเป็นกำมาเลยแหละค่ะ ที่จะเข้ามาสู่กลุ่มคนเหล่านี้แบบชนิดว่าคาดไม่ถึงทีเดียวนะ หลายๆคนอาจจะเล่นได้จาก จากบ่อนคาสิโน มันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละคนเนาะว่า เฮ้ย ถูกโฉลกกับ กับการพนันไหม ธุรกิจสีเทาไหม เพราะไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะไม่ได้ถูก ถูกโฉลกกับธุรกิจสีเทา ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนด้วย เพราะแต่แม่หมออยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า บ่อนคาสิโนเนี่ยแทบจะทุกที่ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ เขาจะมีการทำ ไสยศาสตร์เอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพื่อที่คนเข้าไปแล้วอะต่อให้คุณได้เงินมากเท่าไหร่ที่สุดแล้วคุณจะต้องเสียมันไป เพื่อธุรกิจเขาก็จะได้อยู่ได้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของคุณนะ ถ้าคุณคิดจะเข้าไปเล่นในบ่อนไม่ว่าจะเป็นปอยเปตหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย คุณต้องมีเครื่องรางของขลังที่จะไปไปต่อกรกับสิ่งเหล่านั้นดีๆ แล้วกันจะได้ไม่เข้าตัวด้วยเนาะ จะได้ไม่เสีย เผื่อจะได้มาบ้าง ถ้าบอกว่า เอ้ย ธุรกิจการเงินเม็ดเงินมันอาจจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ได้ แต่มัน มัน The Temperance อ่ะ มันอาจจะเข้ามาแล้วก็ถ่ายออก เข้ามาแล้วก็ถ่ายออก พูดถึงตัวบุคคลนะ ตัวบุคคลคือมันก็เล่นได้ทุก เหมือนจะทุกชนชั้นแหละค่ะเนี่ย ตั้งแต่เด็กวัยรุ่น คุณ คุณสังเกตสิ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกับวัยรุ่นนะ เด็กวัยรุ่นและคนกลาง คนทำงานที่เข้าไประดับแบบอายุไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่เข้าไปเล่นกันเป็นส่วนใหญ่อะ แต่เข้าไปเล่นแล้วเงินมันเข้าแล้วก็ออก เงินมันเข้าแล้วก็ออกนะ เงินมันไม่ได้ไหลเข้าอย่างเดียวนะคะ เข้าแล้วออก แต่ถามว่ามันเข้ากลุ่มไหน คุณดูกลุ่ม กลุ่มคนที่เขามีอำนาจมีเงินเยอะๆสิ รวยอะ รวยเลย รวยมั่งคั่งเลยนะ เขานี่โคตรจะมีความสุขเลยแหละ เอ่อ บนกองเงินกองทอง แต่ถามว่ากับทุกๆคนไหม มันอาจจะไม่ใช่กับทุกๆคน ถามว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะได้เงินก้อนจาก จากคาสิโนก็ได้ หลายๆคนต้องบอกว่าหลายๆคน มันไม่ใช่ทุกๆคนที่จะได้ อันนี้คือใน ในภาพรวมเนาะ <coughs> มาดูต่อดีกว่า เท่าที่แม่มองเห็นนะนายทุน ระดับใหญ่ระดับใหญ่นะคะ เขาได้เงินการเต็มๆรวมไปถึงการเงินที่จะได้มาแบบพิเศษ <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าการเงินที่จะได้มาแบบพิเศษคุณไปตีความเอาเองนะคะ จากธุรกิจตัวเนี้ย ซึ่งมันจะได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำแบบไม่ได้ ไม่ได้คาดคิดเลย หรืออาจจะคาดคิดไว้แล้วก็ได้ว่ามันจะต้องได้เงินก้อนใหญ่อะค่ะ แต่มันไม่ใช่กระจายไปทุกคนนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเสีย ก็เปล่า มันก็มีคนได้อยู่ และกลุ่มคนที่จะได้อยู่ เหมือนเยาวชนน่ะจะชอบนะ จะชื่นชอบมากเลยนะกับการตรงนี้ ไม่ใช่เยาวชนทุกคนนะ แต่อาจจะหลายๆคน จะบอกว่าช่วงแรกๆจะต้องบอกว่าช่วงแรกๆดูเงินมันจะสะพัดดีนะคะ ดูเงินจะสะพัด แต่อาจจะไม่ใช่สะพัดเฉพาะในประเทศ ในประเทศนะ ไม่ใช่สะพัดเฉพาะ เฉพาะ อะไรดีอะ เฉพาะทั้งหมดทั้งมวลมันจะเฉพาะเฉพาะกลุ่มอะเป็นส่วนใหญ่ ถามว่าดึงเงินจากเม็ดเงินต่างประเทศได้ไหม มันก็มีดึงเข้ามาได้แหละค่ะ ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมีไหลออกด้วยเนาะ ก็บอกว่าสักพักหนึ่งนะคะ มันจะบูมอยู่สักพักหนึ่ง อันนี้เราพูดถึงกรณีว่าถ้าเปิดบ่อนคาสิโนนะ ถ้าเปิดจริงๆ มันจะบูมอยู่สักพักหนึ่งเสร็จแล้วมันจะดับ มันจะนิ่ง มันจะนิ่งนิ่งนิ่ง เจ็ดเหรียญ มันจะเริ่มไม่ขยับละ มันเหมือนกับ ธุรกิจเรืออ่ะพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับเวลาเราเปลี่ยนนายกอ่ะ พอเปลี่ยนปุ๊บ โอ้โห ช่วงแรกนี่บูมเลยค่ะ ได้คนที่ถูกใจมาบูมเลย เออ เศรษฐกิจมันก็หุ้นก็ขึ้น อะไรก็ดี สักพักหนึ่งอะค่ะ พอเห็นผลงานปุ๊บเป็นไงคะ เริ่มดับ <laughs> เริ่มนิ่ง แล้วเริ่มดับ คาสิโนนี่ก็เหมือนกัน แรกๆเนี่ยมันก็บูมดี <coughs> ขออภัยค่ะ แรกๆมันก็บูมดีแหละค่ะ คือทุกคนตื่นเต้นกับของใหม่ไง <laughs> คุณต้องเข้าใจ เป็นเรื่องธรรมดา เงินมันก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาแน่นอนแหละ แต่กลุ่ม กลุ่ม กลุ่มนายทุนอะเราพูดถึงกลุ่มนายทุนเลยกับกลุ่มบุคคล เขาได้จริงๆ ได้เยอะมาก แต่พอสักพักหนึ่งอะ มัน มันเหมือนลมพัดมาแล้วลมพัดไปอะคุณ วูบมาแล้ววูบไปเงินเข้ามาวูบหนึ่งแล้วก็หมด แล้วก็จบ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เจ็ดเหรียญ แล้วเงินก็นิ่ง นิ่งสนิทเลยนะคะ นิ่งสนิท ทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะ คนก็จะ <laughs> เศรษฐกิจมันจะเริ่มแย่เข้าไปอีก ห้าไม้เท้า ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาการต่อยตี ปัญหาโจรลักขโมย ปัญหาเยอะแยะเลยอ่ะ มันจะตามมาหลอดจากนั้น ด้วยอะไร ถ้าเรามองในสภาพเนาะ ทุกวันนี้ศาสนาของเราเนี่ย มันก็เริ่มถดถอยลง คำสอนก็เริ่มถูกบิดเบือน คนก็เริ่มแบบไม่ได้ปฏิบัติอย่างแท้จริง หรือเข้าถึงคำสอนอย่างแท้จริง อ่า ดังนั้นถามว่าเฮ้ยถ้ามันเปิดบ่อนอย่างเงี้ยมันเกิดผลต่อจริยธรรมของคนในประเทศไหมเกิดค่ะโดยเฉพาะมันมีผลกระทบต่อเยาวชนต้องบอกว่าเยาวชนเป็นอย่างมาก คือเยาวชนน่ะ ศาสนา คำสอนน่ะถูกบิดเบือนไปเยอะแล้วคนไม่ค่อยเข้าถึงทางธรรมแล้ว แล้วยังมา หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการพนัน คุณคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะบวกกับการศึกษาของไทยอ่ะมันไม่ได้เน้นในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมเข้าไปมากมายขนาดนั้นถูกไหมคะเน้นแต่วัตถุการแข่งขันเงินทองเป็นส่วนใหญ่คนความเห็นแก่ตัวของคนมันก็มากขึ้นทีนี้พอคนระดับรากหญ้าคนระดับรากหญ้าคงไม่ได้เงินก้อนใหญ่แบบแบบ แบบอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แบบพวกนายทุนหรือว่าพวกชนชั้น ระดับสูงๆเขาหรอกค่ะ ระดับสูงนี้มีใครบ้างก็ไม่รู้แต่เจ้าลงทุนที่เจ้าหน้าที่แม่หมอไม่ระบุว่าเป็นใครนะเพราะแม่หมอก็ไม่รู้มีกลุ่มไหนบ้างแต่คือกลุ่มนั้นเขาได้เต็มๆนะคะเขาแบบหายหิ้วอ่ะสิบถ้วยอ่ะฉลองหิ้วหิ้วเลยมันได้มาเต็มๆแต่ในระดับรากหญ้าเนี่ย ประชาชนอ่ะระดับรากหญ้าที่เขาไปเล่นอ่ะจากจากดูสิจากเริ่มแรกที่เขาไปเล่นนะเว้ยแต่งตัวดีดีเนาะ <laughs> แต่งตัวดูภูมิฐานอ่ะเออแต่งตัวดูแบบมีสไตล์ลูกคุณหนูเข้าไปเล่น สักพักหนึ่งเล่นไปเล่นมาเนี่ยสภาพแบบ เสื้อผืนหมอนใบนะคะ <laughs> สภาพจาก Page of Cups กลายเป็น The Fool อะค่ะในในระดับเยาวชนเหมือนกันนะคุณคิดดูคนที่เข้าไปเล่นเปรียบเทียบคนที่เข้าไปเล่นอ่ามันมันเข้าไปอย่างหรูออกมาอย่าง <laughs> อย่างกระเป๋าแฟบไม่เหลืออะไร คนจะกลับเข้ามาสู่ความไม่เหลืออะไรไงแต่มันอาจจะไม่ไม่ใช่ทุกๆคนแต่พูดถึงว่าคนที่เข้าไปเล่นอ่ะ ที่สุดแล้วคุณอาจจะถูกสูบเงินจนหมดหมดเนื้อหมดตัวแล้วการพนันเนี่ยมันไม่เหมือนภัยพิบัตินะภัยพิบัติอย่างน้อยมันอาจจะยังเหลือที่ดินให้คุณ มันอาจจะยังเหลือโฉนดให้กับคุณถือเอาไว้ เออคุณอาจจะยังเหลือโภคทรัพย์อย่างอื่นเก็บในธนาคารแต่การพนันมันเกลี้ยงนะคะไม่เหลือนะแม้แต่ คุณเชื่อไหมว่าคนที่ติดการพนันนะยกบ้านยกเมืองยกอะไรให้เขายังยกได้เลยอ่ะถ้าพูดถึงความเป็นจริงถ้าผีพนันไม่เข้าสิงถูกไหมระดับคนทั่วๆไปอ่ะเอ้ยระวังนะเอาบ้านเอาช่องมีเท่าไหร่กูไปจำนองขายให้มันหมดเอาไปเล่นในก่อนบ่อนบ่อนการพนันให้หมดมันจะสิ้นเนื้อประดาตัวเอา ทีนี้ถามว่าการเปิดบ่อนมันก็ต้องดูการศึกษาของไทยด้วยคุณธรรมจริยธรรมของคนไทยด้วยว่ามัน มันพร้อมแล้วหรือยังที่จะมีบ่อนเหล่านี้เกิดขึ้นมา คนที่คาดหวังจะได้เม็ดเงินระดับใหญ่ๆนะมันไม่ใช่ระดับรากหญ้าหรอกค่ะ นะมันเป็นระดับ อืมขึ้นไปนะคะอื้อนะ <laughs> อ่า ที่สำคัญคือมันจะนำมาซึ่งการการปะทะ การปะทะการชุมนุมการประท้วงที่มันเกิดอยู่แล้วมันจะบานปลายไหมแม่หมอว่ามันจะบานปลายเป็นห้าไม้เท้าว่าการ การการต่อยตีกันได้นะการตะลุมบอลกันได้ แต่ที่แน่ๆแหละแม่หมอเห็นสภาพที่ เนี่ย เจ็ดเหรียญอะจากเจ็ดเหรียญมามาสู่ห้าไม้เท้าอะมาสู่เดอะฟูอะคุณการเงินอะมันมันสะพรั่งแค่ชั่วแวบเดียวแวบเดียวนะไม่ได้นานมากแวบเดียวเฉพาะกลุ่มนี้เขาได้เต็มๆไปแล้วอะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ <laughs> หลังจากนั้น ประชาชนเตรียมรับผลกระทบที่จะตามมานะคะ การที่คนจะออกมาประท้วงการที่คนจะออกมาทะเลาะกันการที่คนจะออกมาเข่นฆ่ากันเพื่อ เพื่อเพื่อแย่งเงินแย่งทองแย่งข้าวของอ่ะคือมิจฉาชีพมันจะเยอะขึ้นคนก็ต้องระวังระมัดระวังกลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนอย่าทิ้งบ้านไว้โดดเดี่ยวอโลนนะคะคุณอาจจะถูกระวังการลักขโมยได้ คือคนอย่างที่บอกว่าเข้าไปเข้าไปอย่างเศรษฐี <laughs> ออกมาอย่างยาจกได้นะคะ อ่ามันไม่ใช่แค่แค่คนน่ะมันอาจจะหมายถึงภาพรวมของประเทศชาติได้ด้วยถ้าคุณมองว่าเอ้ยมองว่าครั้งแรกมันจะจะ ดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาได้ แต่ในท้ายที่สุดอ่ะมันอาจจะส่งผลเสีย มากกว่าผลดีต่อภาพรวมของประเทศชาติได้นะคะแล้วบวกกับเศรษฐกิจเศรษฐกิจที่มันถดถอยลงเรื่อยๆนะแม่หมอมองว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ตามมามากกว่านะถ้าตามหน้าไพ่เราไม่ได้เอาทัศนคติเราว่านะแต่เรามองถึงตามหน้าไพ่ว่าที่สุดแล้วมันไม่ดีอ่ะ คนมันจะตะลุมบอลกันนะคะ อ่าเห็นไหม มันมีแต่ไพ่นิ่งเงียบต่อจากนี้มาน่ะ <coughs> สี่ถ้วย สี่ดาบหกดาบคนอาจจะต้องแปดดาบคนอาจจะต้องมีการอพยพ อพยพ เพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศมากขึ้นในประเทศมันจะทำไม่ได้นะคะแปดดาบที่สุดแล้วเศรษฐกิจไทยแม่หมอว่ามันไม่มีทางออกคนจะติดแหงกถ้าในมองในภาพรวมว่า แล้ว ก่อนที่มันจะเกิดคาสิโนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามองตามหน้าไพ่มันจะได้เกิดขึ้นไหม แม่หมอมองว่ามันอาจจะมีการ มีการประท้วงกันค่อนข้างจะรุนแรงนำไปสู่การที่ก็ไม่รู้นะว่ามีใครบ้าง ที่อาจจะ ต้องออกนอกประเทศไปนะคะด้วยมันจะ ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ก็ดีหรือว่าเกิดแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วจะต้องทำให้มันหยุดหยุดกฎหมายฉบับนี้หรือว่าล้มเลิกกฎหมายฉบับนี้ก็แล้วแต่นะเพราะมันจะนำไปสู่ สู่ถ้าจะมองภาพแบบเนี้ย สู่ความล่มจมมากกว่าของผู้คน อาจจะไม่ได้ล่มจมระดับประเทศหรอกมันล่มจมระดับของผู้คนโดยเฉพาะระดับ ระดับ ชั้นกลางลงมาแม่หมอมองว่าชั้นกลางลงมานะคะคุณจะมีแต่เสีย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  มันจะไม่คุณจะไม่ได้เข้ามาก็อย่างที่บอกนะว่าเฮ้ยทุกๆบ่อนน่ะมันไม่ได้ใสสะอาดมีพระพุทธองค์มาตั้งเอาไว้ให้คุณนะส่วนใหญ่มันจะเป็นเวทมนต์คาถาคุณไสยที่เขาคลุมเอาไว้อยู่แล้วอ่ะคุณก็ไปหาข้อมูลอ่านเองได้นะเพิ่มเติมมีเยอะแยะเลยไม่ต้องเชื่อแม่หมอก็ได้ สิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้คุณมาร่ำมารวยจากสิ่งเหล่านี้ได้หรอกนะถ้าพูดถึงคนอ่ะคนจะเล่นจนหมดตัว ถ้าพูดถึงผลรวมของประเทศชาติถ้ามันเกิดได้จริงๆมันจะบูมแค่ระยะหนึ่งระยะหนึ่งที่คนบางกลุ่มที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วหลังหลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็นผลเสียต่อเศรษฐกิจลงหวบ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 คือมันจะจะไม่สามารถคุมประชากร คุม คุมคุมคนได้อะ แล้วคนมันจะเข้าไปเล่นจนแบบสภาวะความเหลื่อมล้ำของคนของชนชั้นอ่ะมันจะยิ่งมีมากขึ้นมากขึ้นอย่างที่แม่หมอบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสองชนชั้นนะบนสุดกับล่างสุดแล้วล่างสุดละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนสุดละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าอย่างนั้นอ่ะประเทศก็แย่แล้วมันก็ มันก็มันก็แย่แล้วนะคือคนบริหารถ้าไม่เก่งจริงอีกเออตัวรัฐมนตรีรัฐบาลถ้ามันไม่เก่งในเรื่องของ อ่า ไม่เก่งในเรื่องของการนำเข้าส่งออกการบริหารประเทศชาติคุณคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเออเศรษฐกิจมันก็ถดถอยเรื่อยๆคนก็จะยากจนไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันศีลธรรมของคนก็จะหดไปเรื่อยๆคนจะก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆเข้าไปอีกมันส่งผลกระทบไปหมดนะคะแต่แม่หมอมองว่าอาจจะมีหลายๆคนที่จะต้อง ออกนอกประเทศ <laughs> ลักลอบออกนอกประเทศนะคะอันนี้ต้องบอกตามหน้าไพ่เนาะเศรษฐกิจที่สุดแล้วมันจะนิ่งเงียบมันจะไม่ได้ส่งผลดีแต่ถ้าเกิด มีการประท้วงจนกระทั่งมันไม่เกิดก่อนอ่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่าเอาเป็นว่าถ้าตามหน้าไพ่แล้ว ดีวูบหนึ่งมันเหมือนเทียนไขที่ ที่วูบขึ้นมาทีหนึ่งเสร็จแล้วก็เริ่มมอดมอดแล้วก็ดับสนิทได้นะคะซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตจริงๆของคนในประเทศใครที่ใครที่ คุณมีสิทธิ์นะคะที่จะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนบ่อนคาสิโนเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่อยากให้คุณมองในภาพรวมกว้างๆมองยาวๆไกลหน่อยนะคะว่ามันจะส่งผลต่อประเทศคนเยาวชนโดยเฉพาะเยาวชนในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงเนาะด้วยการศึกษาประเทศไทยเป็นแบบนี้แล้วคณะทำงานเป็นแบบนี้อะค่ะมันสามารถคิดต่อได้เนาะแม่หมอไม่ได้ เข้าข้างบุคคลใดนะถ้าเกิดคนบริหารเก่งจริงๆเอาระดับท่านสีจิ้นผิงเลยนะขออนุญาตยกตัวอย่างถ้าอย่างนั้นอะแล้วบอกบวกกับประเทศไทยที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สุดยอดที่สุดภูมิศาสตร์ที่สุดยอดที่สุดแล้วอะแม่หมอมองว่าโอ้ยหนึ่งเหรียญประเทศคงจะแบบสุดยอดอะร่ำรวยมั่งคั่งได้อะเอ่อซึ่งไม่ใช่ อย่างปัจจุบันที่เราเห็นนะคะไม่ใช่คณะปัจจุบันที่เราเห็นแน่ๆแหละโอเคเนาะสิ่งที่จะตามมาคือคนจะอึดอัดถึงที่สุดอาจจะมีการประท้วงใหญ่ถึงขั้นตะลุมบอล นะอาจจะมีคนออกนอกประเทศถ้ามันเปิดจริงๆสุดท้ายแล้วมันจะไปต่อไม่ได้คนจะไปสู่ความ ความวินาศความวินาศในชีวิตของคนและอาจจะรวมไปถึงบ้านเมืองที่มันจะถดถอยถึงระดับสุดๆได้นะคะตามหน้าไพ่นะไม่ได้ตามความคิดส่วนตัวตามหน้าไพ่ <laughs> ไม่ต้องคอมเมนต์ถามแม่หมอนะคะอ่านตามหน้าไพ่นะเอออ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ